สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกทุกคนวันนี้กระผม คุณครูวันชัยพาลีรักษ์คุณครูวันชัยพาลีรักษ์ มาลำเดิน เชียร์น้องบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งเพื่อให้ล้างตาเคลิบได้สำเร็จครับ ปีที่แล้วบีแพ้เคลิบที่อินเดีย เพราะอ่อนเพลียเศร้าโศกโรคผู้หญิง ประจำเดือนน้องบีนี่มาจริง จึงเป็นสิ่งให้พ่ายแพ้แก่เคลิบมา 7 สิงหาคือพรุ่งนี้7 สิงหาเวลาดีตี 3เสร็จ เตรียมหมัดเด็ดเอาไว้ทางซ้ายขวา ครูชาติเป็นครูคนแรกที่สอนมวยให้แก่น้องบีนะอยู่ที่ โรงเรียนวังหลวงนะครับ ครูชาติบอกพรุ่งนี้โลกโลกโลกฮือฮา แก้ปัญหาบนเวทีนี้เยี่ยมเลย พ่อสุนันท์คุณแม่รุ่งมุ่งชูเชิด พรประเสริฐเกิด วังหลวงเฝ้าไรเผย ญาติพี่น้องร่วมเชียร์เข้มเต็มบ้านเลยอุ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านพรประเสริฐหมู่ที่ 9ตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายมาตุ้มมาโฮมอยู่บ้านคุณพ่อสุนันท์คุณแม่รุ่งฤดีเต็มเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อสุนันท์และคุณแม่รุ่งฤดี อยากให้น้องบีชนะครับ พ่อเอื้อนเอ่ยเชิญปู่ตามาช่วยบี ขอเชิญชวนชาวไทยรวมใจมั่น ร่วมเชียร์กันบีล้างตาเคลิบครั้งนี้ ตาต่อตาฟันต่อฟันทีต่อทีเขาเดินบี้ เขาเดินบี้เขาเดินบี้เขาบี้บี้บี้เขาเดินเข้ามา เราต่อยหมัดซัดเข้าไป ใจต่อตั้ง ต่อตั้ง ฟังโคตรเขาสอน คำอวยพรทุกคนได้ส่งมาคราวนี้ เขาเดินบี้ เฮ้ย อนาคตสดใส อนาคตสดใสแน่ๆ เขาเดินเข้ามา เขาเดินบี้เข้ามานะครับ นะครับ นะครับเนาะ บี หลบหลีก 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 ว่องไว ต่อยหมัดซัดเต็มท้อง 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 บีล้างตาเคลิบได้แน่ บีล้างตาเคลิบได้แน่นอน ฟันธง ขอบคุณครับ